สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมอาจารย์โตโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ Toyota Sienta นะครับเป็นรถครอบครัวขนาด 7 ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ข้างเลยนะครับในราคาเพียง 800,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับมีดียังไงบ้างตามไปดูกันเลยดีกว่าเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับนี่ครับเจ้า Toyota Sienta นะครับโฉมนี้เราก็มีมาจำหน่ายในปี 2021 นะครับเราก็มาดูว่าออปชั่นเนี่ยมันมีอะไรที่มัน ผิดแปลกเพิ่มเติมไปจากของเดิมบ้างนะครับผม อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับนี่กล้องหน้ารถครับเอาไว้มองขณะที่เรากำลังขับรถเดินหน้าหรือว่าจอดรถนะครับทำให้เราเห็นทัศนวิสัยหรือมุมมองได้ง่ายขึ้นนะฮะลดอุบัติเหตุนะครับส่วนของชุดไฟนะฮะจะเป็น LED นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับคันนี้จะเป็น Sienta เกรด V รุ่นท็อปเลยนะฮะส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะฮะส่องสว่างตอนกลางวันไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะอย่าเข้าใจผิดกันนะครับเพราะฉะนั้นไฟข้างบนกับข้างล่างจะติดสลับกันนะฮะถ้าเราขับตอนกลางวันไฟด้านล่างจะติดด้านบนจะดับแต่ขับกลางคืนไฟด้านบนจะติดด้านล่างจะดับนะฮะสลับกันนะด้านล่างไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะ อันนี้มาดูมุมมองด้านข้างกันนะครับ ถือว่าเป็นรถเล็ก ที่ออกแบบมาสปอร์ตดูสวยเลยทีเดียวนะฮะใช้ได้แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับนี่เดี๋ยวเราจะโชว์การใช้ประตูสไลด์ไฟฟ้าให้ดูกดได้จากรีโมทนะบานซ้ายบานขวานี่ อันนี้จะเหมาะสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุนะฮะขึ้นลงง่ายขึ้นลงสะดวกนะไม่ต้องยกขาสูงไม่ต้องก้าวไกลนะฮะ เราก็เข้าออกง่ายนะครับ มาจะเป็นในส่วนของชุดกระจกมองข้างนะฮะปรับพับเก็บไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านใต้ก็จะมีกล้องเอาไว้มองด้านข้างนะครับ เวลาใช้งานกล้อง360องศานะครับ ทางด้านในเปิดมานะครับ จะเห็นการตกแต่งนะครับภายในสีดำนะครับตัดกับที่เท้าแขนที่เป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ในส่วนของสวิตช์ เปิดปิดกระจกนะครับแล้วก็ลำโพงด้านหน้าที่มีให้4ตัวนะครับ การตกแต่งภายในก็จะเป็นแพ็กเกจหนังนะครับแพ็กเกจหนังไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนี่เรามี ตัวหนังสือคำว่าเซียนต้าอยู่ด้วยนี่นะครับมีมาให้เลย ไม่ใช่ออปชั่นนะครับไม่ใช่ออปชั่นเป็นมาตรฐานมาเลยแล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับมีช่องเก็บของวางแก้วน้ำเนี่ยต่างๆมากมาย ต่างๆมากมายเลย นี่เห็นไหม เปิดให้ดูเลยนะฮะประตูสไลด์เปิดมา ทำให้ขึ้นลงได้ง่ายขึ้น นี่เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับเดี๋ยวพาไปนั่งด้านใน ด้านในมีอะไรบ้าง ชึบ เข้ามานั่งด้านในก็จะเห็นเลยว่าอันนี้มุมมองที่เวลาเรานั่งจากด้านหลังแล้วมองไปที่ด้านหน้า นะครับก็เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้คือเป็น ตำแหน่งคอกพิทคนขับนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ด้านหลังจอเพดาน นี่ เอาไว้สำหรับเชื่อมจากจอหน้าใส่แผ่นแล้วก็มาดูหนังได้หรือว่าจอเพดานเนี่ยก็เชื่อมต่อ Miracast ได้ นะครับของ Android นะครับแล้วก็นี่ด้านข้าง จะมีช่องเสียบ USB ให้ด้วย ครับ ที่ปรับอากาศด้านหลังก็จะมีทั้งหมด4ช่องนะฮะ4ช่องแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดการทำงานของพัดลมเนี่ย4ระดับ นะครับ เย็นสบายทั้งคันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการพับเบาะนี่เห็นไหม พับเบาะแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปนั่งข้างในได้นะครับหรือไว้วางของก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะสาธิต วิธีการยกเบาะขึ้นให้ดูนะครับ นี่วิธีการยกเบาะด้านหลังขึ้นนะดึงตัวปลดล็อกตัวนี้ก่อน แล้วก็ดันไปด้านหลังให้สุด เห็นไหม ว่าด้านหลังมีอะไรบ้างมาดูกันหน่อยสินะครับ ด้านนี้ก็จะประกอบไปด้วย ที่วางขวดที่วางของ แล้วก็มีช่องใส่ของนะครับ นี่ก็เป็นพวก safety belt ด้านหลังก็จะมีกล้องบันทึก มาให้ด้วยพร้อมบันทึกนะครับ อันนี้ทางช่องด้านข้างนี่ก็ไว้ใส่ของได้ใส่มือถือได้ ใส่มือถือได้นะครับนี่ก็ใส่ของได้ วางแก้วน้ำได้ ที่ใส่ของเยอะมากนะครับ เรามาดูมุมมองด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เสาอากาศด้านบนเลยบนหลังคาเสาอากาศเป็นแบบแท่งนะครับรับสัญญาณได้ดีมีปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะครับแล้วก็นี่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับ2จุดนะครับตรงกลางเป็นไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ เป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์รับสัญญาณ smart key อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดได้ อาจารย์โต๊ะจะสาธิตวิธีการพับเบาะด้านหลังให้ดูนะฮะว่าพับได้ แบบรูปแบบไหนบ้างนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นแบบที่2 ส่วนนี้เป็นแบบที่ 3 แบบที่ 3 คือ เบาะที่ท่านเห็นเนี่ยสามารถมุดเอาไปสอดไว้ใต้แถวที่ 2 ได้นะครับ เห็นไหมตัวขวานอยู่ที่เดิมนะครับอันนี้แบบที่ 3ในส่วนนี้เป็นแบบที่ 4 แบบที่ 4 ก็คือ พับเรียบไปเลย เบาะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันถูกมุดเข้าไปอยู่ใต้เบาะแถว 2 หมดแล้ว เพราะนั้นก็จะวางของได้มากขึ้น อันนี้คือแบบที่ 4 นะครับ แบบนี้จะเป็นแบบที่ 5 นะครับ แบบที่ 5 ก็คือ เบาะแถว 2 กระดกพับไปด้านหน้าได้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ใส่ของยาวๆได้ วางต้นไม้ วางทีวีจอแบนยาวๆได้ ผมว่านี่น่าจะวางได้สัก 60 นิ้วนะ วางได้สบายๆนะครับเดี๋ยวมาดูแบบสุดท้ายกัน นี่อันนี้คือแบบสุดท้ายแบบที่ 6 นะฮะ ก็คือ พับราบเลย นะครับ พับราบเลยเพื่อที่ได้เน้นวางของนะฮะ แล้วก็ด้านหน้านั่งได้ 2 ท่าน เผื่อท่านจะต้องบรรทุกของไปขาย นะครับ ให้ดูกันชัดๆ พับแล้วนี่เหลือเนื้อที่เยอะเลย นะครับ เหลือเนื้อที่เยอะเลยเห็นไหม ต่อมาเราจะมาดูกันว่าที่เก็บของด้านหลังเป็นยังไง นี่แม่แรง มีแม่แรง แล้วก็ พวกชุดยางอะไหล่อะไรต่างๆนี่จะอยู่ด้านใต้นี้ นี่ยางอะไหล่กับถุงเครื่องมืออยู่ใต้นี้ นะครับ แล้วก็ ปิด ก็วางเบาๆสักคืบหนึ่งแล้วปล่อย ท่านี้ก็สนิทแล้ว เรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่ามีอะไรบ้าง นะครับ นี่ที่แผงประตูชุดควบคุมกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับ ทางด้านนี้จะเป็นในส่วนของเบาะผู้ขับก็จะปรับได้6ทิศทางนะฮะ นี่เซียนต้าเขาจะมีพรมมาให้เลยจากโรงงาน นะครับจากประเทศอินโดนีเซียนะ นี่พอเข้ามาก็จะพบกับการตกแต่งที่ดูสปอร์ต แปลกตานะครับ เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาติดเครื่องกันดีกว่า ติดเครื่องแล้วก็เปิดแอร์สักหน่อย เปิดแอร์ไหนๆก็ดูที่แอร์แล้วนี่ ก็ทางออกของอากาศนะครับ เพิ่มลดแรงลมปิด นะครับ เปิดหรือกด auto ก็ได้ ทางนี้ก็จะปรับอุณหภูมิได้ นะ อุ่น28เย็นสุด เท่าไหร่ 17 17.5 แล้วก็ไฟ AC คือไฟคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานอยู่ ไล่ฝ้ากระจกหลังไล่ฝ้ากระจกหลังอย่าไปกดเล่นเดี๋ยวกระจกแตก เฉพาะตอนหมอกลงจัดเท่านั้น แล้วก็อากาศหมุนเวียนในรถ แต่ถ้าขับต่างจังหวัดก็กดให้ไฟหายไป เพื่อที่เอาอากาศข้างนอกเข้ามาบ้างนะครับ สร้างความตื่นตัวให้กับเรานะครับ มาดูข้างบน โอ้โห ข้างบนนี้ก็มีแผงบังแดดใหญ่มาก มีกระจกให้สองข้างเลย นะครับ แล้วก็สวิตช์ไฟ เหมือนรถทั่วๆไป นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะพิเศษหน่อยคือจะมีกล้องบันทึก ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาให้อยู่แล้วจากโรงงาน นะครับ ทางด้านเรือนไมล์ก็จะประกอบไปด้วยมาวัดรอบเครื่องยนต์อันนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นจอแสดงผลข้อมูลที่ใช้ในการขับขี่นะครับ บอกอะไรบ้าง บอกเกี่ยวกับเรื่อง นาฬิกาอุณหภูมิภายนอก ระยะทางรวมของรถที่วิ่งอยู่นะฮะ เกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นบอกข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยความเร็วเฉลี่ย แล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้กับน้ำมันที่เหลืออยู่ ก็ใช้ปุ่มควบคุมทางด้านขวาของพวงมาลัยเป็นตัวปรับ นะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูนี่ หน้า 2 ก็จะมีบอกเกี่ยวกับเรื่อง Eco Store Score ความประหยัดน้ำมันนะครับ ดูพฤติกรรมในการขับของเรา ทางด้านนี้เป็น Setting เราก็เลือกดูว่าจะเซตอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็มี Trip Trip A Trip B อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นมาตรวัด ความเร็วนะครับ แล้วก็ไฟบอกไฟตัว P คือไฟแสดงสถานะว่าเราใช้เบรกมือหรือ parking brake อยู่นะครับ แล้วก็ไฟที่กระพริบไว้นี่ก็คือเป็นไฟเตือน safety belt นะครับ ถัดมาเลื่อนลงมาคือพวงมาลัยนะพวงมาลัยก็ปรับได้เหมือนรถทั่วๆไปนะครับ เลื่อน ตัวปลดล็อกลงมา แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ก็เลื่อนเลือกตามตำแหน่งที่เรา ตรงตามสรีระของเราแล้วก็ล็อกนะครับ มองลอดเข้าไปใต้วงพวงมาลัยตรงนั้นมีอะไรนี่ ตัวปรับในเรื่องของ นาฬิกา ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวก้านไฟนะครับ เห็นไหมก้านไฟเราจะมีในตำแหน่งของ ออโต้ รีใหญ่นะครับ แล้วนี้ไฟตัดหมอกด้านหลังนะ หันมาทางด้านขวานี่คือด้านหลังนะฮะ ไฟที่อยู่ในกันชนด้านหน้าคือเป็นไฟ Daytime Running Light ไว้ส่องสว่างตอนกลางวัน แล้วก็ไฟหรี่ไฟใหญ่เปิดแบบ manual ปกติไว้ออโต้ นะครับขวาก็จะเป็น ก้านปัด ที่ปัดน้ำฝนนะครับ หมุนโยกขึ้นโยกลงคือจะเป็นปรับด้านหน้า หมุนที่ปลายก้านปรับด้านหลังเห็นไหม มี on มีฉีดน้ำอันนี้ของเราก็ฉีดน้ำดึงเข้ามาหาตัว อันนี้ของเขาฉีดน้ำก็ต้องนี่ใช้ตัวนี้นี่ หมุนหมุนใช้หมุนหมุน สองปุ่มที่อยู่หลังก้านปัดน้ำฝนคือเปิดปิดแอร์หลังนะครับ แล้วก็ปิดระบบล้อลื่นไถลเวลาที่เราตกหลุม เราก็ปิดเราซะนะครับ ทางด้านขวามีอะไรเป็นสวิตช์เปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้า อันนี้ฝั่งคนขับ อันนี้ฝั่งคนนั่ง จะเปิดก็กดแช่ เห็นไหมได้ยินเสียงปี๊ดประตูเปิดนะครับ แล้วก็ปิด กดแช่ปี๊ดเอามือออก ส่วนตรงกลางเอาไว้สำหรับ on off ระบบก็คือจะให้ประตูไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้าไหมถ้าไม่ก็ดันขึ้น off บางทีมีเด็กไงกลัวเด็กไปเล่นเราก็ off ซะ หรือว่าเวลาที่พวกผมได้รับรถลูกค้ามา service ในศูนย์เนี่ยเราก็จะ off ซะไม่ให้ไฟมาเลี้ยงนะครับ ช่องใส่ของใส่มือถือ เครื่องเล็กๆใต้ปุ่มสตาร์ทที่วางแก้วน้ำทางด้านประตูคนขับก็มีที่วางขวดน้ำที่วาง iPad อีกโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ ที่ชอบคือ มือจับประตูตรงนี้วางของได้ด้วย แต่อย่าไปเสี่ยงวางมือถือหรือวางกุญแจรถกุญแจบ้านนะ เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวเราไม่รู้ตัวนะครับ ถัดมาคอนโซลกลาง อันนี้ตามสไตล์รถญี่ปุ่นเลย มีช่องเสียบปลั๊กด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องวางของ2ช่อง มี power outlet นะครับ ช่องวางของตรงนี้เอาออกได้ เผื่อจะวางของชิ้นใหญ่ อันนี้เป็นต้น แล้วก็ถัดมาก็เป็นเกียร์ เกียร์ก็เข้าดีตามปกตินะครับ แล้วก็ตัว M บวกลบ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่ เราอยากจะเปลี่ยนเหมือนเกียร์ธรรมดาบวกลบ นะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่มีคลัตช์ให้เหยียบ เราก็ใช้บวกลบแทน เพิ่มลดเกียร์ อาจารย์โต๊ะจะใช้เวลาตอนที่วิ่งมาเร็วๆแล้วเบรกไม่อยู่ก็ดึงมาที่ M แล้วก็ดึงมาที่ลบเปลี่ยนถือว่าวิ่งมา7เกียร์ใช่ไหมคันนี้มี7เกียร์ก็เปลี่ยนหมดเลย6 5 4 เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะถ้าจะอยากจะขับ manual auto อย่างเดิมก็ผลักซ้ายมันก็จะไป auto อย่างเดิม อันนี้ไม่ได้ลมเหมือนเกียร์ธรรมดาไง เหมือนเกียร์ธรรมดานะครับ ด้านนี้ปุ่ม shift lock เอาไว้สำหรับเอาไส้กุญแจหรือกุญแจดอกเล็กๆนะมาเสียบไว้ พอเสียบปุ๊บนะครับ เราก็จะสามารถดึงเกียร์มาที่เกียร์ว่างได้ นะครับ สมมุติผมเสียบอยู่ เสียบแล้วดึงมาที่เกียร์ว่างได้ นะครับ เวลาจอดรถให้คนเข็นก็จะลืมนะครับ เอา parking brake ลงด้วย นะครับ parking brake เวลาใช้ก็ยกขึ้นมานิดนึง กดแล้วก็ยกลง อย่าไปฝืนกดเลย บางทีมันแข็ง โอ้ยแข็งจังเลยอาจารย์กดไม่ลง ดึงยกนิดนึงก่อน แล้วค่อยกด มันมีเทคนิคของมัน อันนี้ที่ใส่แก้วน้ำนะครับ ถัดมาเรามาดูจอกลางกันบ้างมีอะไรบ้างเครื่องเสียงเวลาใช้งานเนี่ยต้องกดปุ่มนี้ทุกครั้งตกลง แล้วก็จะใช้ฟังก์ชันอะไร อันนี้คือวิทยุ อันนี้คือหน้าจอ home คันนี้มีกล้องมอง 360 องศา แล้วก็กด ว้าว เห็นไหม ไฮโซ รถไม่ต้องแพง ออปชั่นก็มีครบ นี่ คุ้มค่าต่อการใช้งานนะเวลาเข้าเกียร์ถอย อันนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยก็เลือกดูได้ เต็มจอดูด้านข้าง ดูได้หมดเลย เห็นไหมขับขี่ปลอดภัย นี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ใส่ซีดีตรงนี้เอาแผ่นออกได้ ไม่ต้องมานั่งเปิดหน้ากากให้เสียเวลาเหมือนรถสมัยก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่อง USB นี่เอาไว้เสียบไฟนะครับ เครื่องเสียงรองรับอะไรบ้าง วิทยุ FM AM สายแพน Bluetooth Audio เชื่อมต่อคุยรับวางสายโทรศัพท์ได้ แล้วก็มี ตัว T-Link เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ Android ก็สะท้อนภาพหน้าจอได้นะครับถัดมาน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ คันนี้ก็สามารถที่จะเติมน้ำมันได้หลายเบอร์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 E10 E20 นะครับ เติมได้หมดเลยยกเว้น E85 นะครับ ก็ลองดูว่าเติมแบบไหนดี แต่อาจารย์โต๊ดชอบเติมน้ำมันแบบแพงๆหน่อย เพราะเชื่อว่าน้ำมันแพงๆสมรรถนะจะดีนะครับ ป้ายบอกแรงดันลมยางนะครับ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ นี่อยู่ที่เสาประตูด้านขวานะครับ ลมยางบอกว่าให้เติม 36 ทั้ง 4 ล้อเลย รวมไปถึงล้ออะไหล่นะฮะ Compact Spare Tire Compact Spare Tire หมายความว่าเป็นล้ออะไหล่ที่ มีขนาดไม่เท่ากับของจริงนะ ก็คือเป็นล้ออะไหล่ที่มีเล็กกว่าขนาดของจริง แต่เส้นรอบวงเท่ากันเพื่อวิ่งใช้ชั่วครั้งชั่วคราวนะ ล้ออะไหล่ก็เติมลมยาง 60 นะครับ แต่ส่วนลมยางปกติเนี่ยทาง Toyota กำหนดไว้ว่าเติมขั้นต่ำ 36 ปอนด์นะ อาจารย์โต๊ะส่วนมากจะเติมมากกว่าประมาณสัก 3-4 ปอนด์นะฮะ เพราะชอบขับรถที่มันยางแข็งๆหน่อยนะครับ เรามาเปิดฝากระโปรงหน้ากันบ้างดีกว่า ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ฝากระโปรงหน้า ส่วนที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านนี้ ด้านล่าง เรามาดูสมรรถนะขุมพลังของรถคันนี้เลยดีกว่านะครับ คันนี้นะครับเขาจะมากับเครื่องยนต์ขุมพลัง 2 NRFE นะฮะ เป็นเทคโนโลยี Dual VVTi วาล์วแปรผันอัจฉริยะคู่นะฮะ ที่ให้กำลังสูงสุดเนี่ย 108 แรงม้า แล้วก็อยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ส่วนแรงบิดเนี่ย 140 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ CVT 7 สปีดนะครับ ก็ให้อัตราเร่งที่กระฉับกระเฉงทันใจ เป็นลักษณะของเครื่องที่มีช่วงชักยาวนะฮะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของพละกำลังการลากจูงนะครับ แล้วก็ในส่วนใน ประสิทธิภาพอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ขับกันมาเนี่ย ในเมืองก็อยู่ประมาณสัก 12-14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นั่งกัน 2 คนเปิดแอร์ตามปกติ ถ้าไฮเวย์ก็อยู่ประมาณสัก 15-17 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้แล้วแต่ฝีมือทุกท่านในการขับนะฮะ แล้วแต่น้ำหนักรถด้วยนะครับ คันนี้เนี่ยวงเลี้ยวแคบสุดนะ 5.7 เมตรนะครับ แล้วก็ ถังน้ำมัน 42 ลิตรเนี่ยถือว่าเดินทางทางใกล้แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางข้ามต่างจังหวัดเนี่ยข้ามจังหวัดเนี่ยทำได้อย่างสบายๆ สมรรถนะของด้านเบรกนะฮะก็มั่นใจได้นะครับว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นดิสเบรกขนาด 4 ล้อก็เลยทีเดียวนะครับทำให้รู้เลยว่ารถเครื่อง 1,500 ราคาขนาดนี้เนี่ยก็มีระบบเบรก ของรถ ราคา เป็นล้านติดมาให้แล้วนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ก็จบลงไปสำหรับคลิปแนะนำ Toyota Sienta นะครับโอ้โหก็เหนื่อยนิดนึงข้างนอกร้อนนะครับโอเคก็ ถ้าใครมีคำถามมีสงสัยอะไรนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ที่อาจารย์โต๊ดนะครับเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหรือโทรมาศัพท์มาคุยกันก็ได้เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ stay safe นะครับรักษาสุขภาพโควิดยังอยู่กับเรามันยังไม่ไปไหนเลยแต่เราก็ต้องแข็งแรงทุกวันนะครับ Enjoy การใช้รถสวัสดีครับ